แต่การติดเชื้อนั้นก็มีการ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับมอบข้าว
นะครับกักกันตัวสิบสี่ วัน
แล้วก็น้ำดื่มนะครับให้กับอำเภอสูงเนินนะครับวันนี้ให้กับผู้มาบริจาคโลหิตนะครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่า เมื่อติดเชื้อแล้วออกมาสู่ข้างนอกไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับมาตรการเฝ้าระวังอย่างถูกต้อง สามารถที่จะหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ไม่ให้ระบาดเพิ่มเติมโคราชถือว่าเราปลอดจากการติดเชื้อโควิดแล้วนะครับสิบเก้ารายที่ติดเชื้อนั้น กลับบ้านหมด ร่างกายความพร้อมนะครับตรวจเกล็ดเลือด
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สูงเนินนะครับวันนี้มาบริจาค
นะ เพราะว่าต้องเช็คให้ถูกนะครับว่า
ข้าวแล้วก็น้ำนะครับให้กับผู้บริจาคโลหิตนะครับก็อยู่กับท่านดำเนินสินพนักงานนะครับ
เราต้องมีมาตรการก่อนจะบริจาคนั้นร่างกายต้องพร้อมความดันต้องไม่ขึ้น
อยู่กับผู้จัดการการไฟฟ้าเนาะวันนี้มีโครงการยังไงบ้างครับท่านครับ
นะครับเกล็ดเลือดต้องเพียงพอ
ก็มามาร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตนะครับต้องเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับท่าน พักผ่อนเพียงพอหรือไม่
กิจกรรมที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีส่วนร่วม
ตอนนี้รถเจ้าหน้าที่
ทั่วประเทศอยู่แล้วทุกอำเภอครับเราก็จะไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรม
ของเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็มาถึงแล้วนะครับ
บริจาคโลหิตครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ก็มี นะครับน้ำน้ำดื่ม สี่ร้อยแปดสิบ ขวดมาร่วมนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับสองร้อยห่อ
ครับผม
นะครับมาสนับสนุนกับกิจกรรมของทางอำเภอและก็ทางกาชาดครับ
ครับผมท่านดำเนินสินพนักงานนะครับปลัดอาวุโสสูงเนินครับท่านครับกล่าวขอบคุณการไฟฟ้าสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ ขอความกรุณา ทางให้รถ เหล่ากาชาดจอดนิดหนึ่งนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสูงเนินนะครับ ที่ สนับสนุนนะครับข้าว
ขอบคุณอสช่วย
สองร้อยห่อแล้วก็น้ำ สี่ร้อยแปดสิบ ขวดครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสูงเนินครับผม
จอดไปเลย
ครับจากคณะตำบลเสมานะครับพระครูประยุทธ์วรยานนะครับเจ้าวาดวัดเป็นแอ่นะครับวันนี้ก็มาบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่สามสิบหกนะครับท่านดำเนินสินพนักงานนะครับปลัด อาวุโสอำเภอสูงเนินคุณประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์ก็ให้การต้อนรับพาท่านเข้าไปข้างในนะครับครับเชิญนะครับ ครับอยู่กับพระครูประยุทธ์วรยานนะครับเจ้าคณะตำบลเสมาเจ้าวาดวัดบันแอ่นะครับ ท่านท่านพระครูครับวันนี้บริจาคเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
สามหก
สามสิบหกเนาะอยากให้พระครูเชิญชวนญาติโยมนะครับวันนี้วันพระด้วยมาบริจาคโลหิตนะครับขอเชิญตรงนี้นะครับพระครูครับ
มาเลยได้บุญได้บุญ
ครับผมพูดน้อยนะครับแต่ได้บุญเยอะนะครับจากพระครูประยุทธ์วรยานนะครับเจ้าคณะตำบลเสมาเจ้าวาดวัดเหมือดแอ่ครับ ครับการบริจาคโลหิตนะครับที่ หอประชุมอำเภอสูงเนินนะครับก่อนจะเข้ามาบริจาคโลหิตก็มีการ คัดกรองนะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากอนามัย มาจากไหนครับเนี่ย เจ้าที่อนามัยมะเกลือใหม่นะครับก็มาทำที่การคัดกรองผู้มาบริจาคโลหิตนะครับแล้วก็ มีโต๊ะลงทะเบียนนะครับวันนี้จัดตามมาตรฐานของสาธารณสุขนะครับจากหน่วยกาชาดนะครับก็ ลงทะเบียนนะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง ทางสังคมนะครับนั่งคิวรอนะครับจะมี การกรอกข้อมูลนะครับมี ฉากกั้นนะครับสำหรับการกรอกข้อมูลนะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับการบริจาคโลหิตนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้ชาวอำเภอสูงเนินนะครับก็มาให้ความร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือหลายท่านนะครับ อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เสมาค่ะ
ตำบลเสมานะครับ มาจากไหนครับ
มะเกลือเก่าค่ะ
มะเกลือเก่านะครับ คุณป้ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตำบลเสมาค่ะ
ตำบลเสมาเนาะ ตอนนี้ก็มาบริจาคโลหิตกันเยอะเลยนะครับยังทันนะครับจากแต่เก้าโมงถึงสิบสองนาฬิกานะครับเที่ยงเที่ยงตรงนะครับจากไหนครับเนี่ย
คงยางค่ะ
ตำบลคงยางนะครับ พี่มาจากไหนครับ มาจากไหนครับเนี่ย
ผมเป็นกุจิกครับ
กุจิกเนาะวันนี้มาหลากหลายนะครับพี่น้องชาวสูงเนินนะครับมาบริจาคโลหิตนะครับที่ หอประชุมอำเภอสูงเนินนะครับวันนี้ก็มี บริการข้าวกล่องนะครับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสูงเนินนะครับผู้จัดการก็นำข้าวนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับมาให้กับผู้ที่มาบริจาคโลหิตนะครับตอนนี้ก็มานั่งรอคิวกัน มาจากไหนครับ มาจากไหนเอ่ย
จากบ้านของเราอ่ะ
หนองเราเนาะหนองเรามาเกลือเก่าเนาะ
จ้ะ
มาเกลือเก่ามาจากไหนครับผม
จากกุจิครับ
กุจิกนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับมาร่วมบริจาคโลหิตนะครับมาจากไหนครับเนี่ย
ครับผม
มาจากหมู่บ้านพิชาพรค่ะ
พิชาพร
ค่ะ
ชัยมงคลเนาะ
ไข่มงคลค่ะ
หมู่สิบห้านะครับตำบลสูงเนินมาจากไหนครับ
มะเขือใหม่ค่ะ
มาเกลือใหม่นะครับ เยอะเลยนะครับพี่น้องชาวสูงเนินนะครับมาบริจาคโลหิตวันนี้วันพระนะครับบุญใหญ่เรามาทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตช่วยเพื่อนมนุษย์ครับมาจากไหนครับเนี่ย
บ้านไร่โคกสูง
บ้านไร่โคกสูงมะเกลือเก่านะครับ
มะเขือเก่า
มาจากไหนครับมาจากบ้านเลยเอ่ย
ขอบคุณที่จ้า
บุงขี้เหล็กเนาะบ้านอะไรเนาะ
บ้านมะม่วงจ้ะ
ครับผม มาจากไหนครับผม
จากตำบลบุ่งขี้เหล็กจ้า
บุงขี้เหล็กบ้านอะไรเอ่ย
บ้านมะม่วงจ้า
บ้านมะม่วงบ้านมะม่วงอยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ทางเข้าอบตตำบลโคราช
หนอง อ๋ออยู่ใกล้ๆกับเอ
ตำบล่โคราช
อ อ๋อมันก็รอยต่อเนาะ
จ้า
อบตโคราช
บุ่งขี้เหล็กจ้า
ครับผม แถวๆวัดวัดหลวงพ่อเสาอะเนาะ
จ้าจ้า
มาจากไหนครับเนี่ย
บุ่งขี้เหล็กค่ะ
บุงขี้เหล็กบ้านอะไรเอ่ย
บ้านบุ่ง
บ้านบุ่งเนาะ บ้านบุ่งก็จะแถววัดหลวงพ่อเสาอะเนาะ มาจากไหนครับ
ท่านผู้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
บุ่งขี้เหล็กค่ะ
บุงขี้เหล็กบ้านอะไรเอ่ย
จุดแรกก็คือจุดคัดกรอง
กุดเวียนค่ะ
บ้านกุดเวียนวัดหลวงพ่อเสา
ผู้มาบริจาคโลหิตนะครับ
บุงขี้เหล็กเยอะเลยนะครับมาจากไหนครับพี่
จะมีเจ้าที่คุณหมอจาก
ตำบลโคราชครับ
โคราชอยู่ตรงไหนครับ
คุณโยธา
หมู่สองวังวนครับ
โยธาของเรานั้น
วังวนเนาะ
ครับ
วัดอุณหภูมิร่างกายให้จุดแรก
วังวนบรรยากาศดีนะครับแถวบ้านเมืองเก่าเข้าไปนะเนาะ
และก็ต้องทำความสะอาด
ครับครับมึงก็ไปวนครับ
ครับอยู่บ้านจากไหนครับพี่
นะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่
นะ
ตำบลเมืองเก่าครับ
โต๊ะนะครับ
บ้านเมืองเก่าครับผมตำบลโคราชนะครับ
หลังจากนั้นก็มา
มาจากไหนครับ
ลงทะเบียนรับเอกสารที่กิ่งกาชาด
ตุ้งสะแบงมะเกลือใหม่ค่ะ
ตรงตะแบงมาเกลือใหม่ฝั่งทางนู้นนะเนาะ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับคุณหมอลงทะเบียนอยู่
โอ้ไกลมากนะครับก็เดินทางมานะครับวันนี้วันพระนะครับทำบุญใหญ่ใจบุญ
ให้ท่านรับเอกสารนะครับแล้วก็กรอก
บริจาคเลือดจากไหนครับ
ใบสมัครให้ครบถ้วน
มาเกลือใหม่นะครับ
เพื่อเป็นประวัติและข้อมูลในการบริจาค
คุณพี่มาจากไหนครับ
หลังจากนั้นนะครับมาเขียนที่ตู้สีเขียวโต๊ะสีเขียวที่เรากั้นของสีเขียวไว้นะครับ
หนองอีตั้ง หนองอีตั้งนี่ อ๋อตำบลสูงเนินเนาะ ครับเลยหนองสโหนไปหน่อย
นั่งห่างๆกันนิดนึงครับถูกต้องแล้วนะครับ
ครับผม
เราต้องเว้นระยะห่างช่วงนี้พอสมควร
คุณพี่มาจากไหนครับ
ครับ
มะเขือเก่าครับ
ไป
มาเกลือวาวบ้านอะไรครับน่ะ
สถานที่ใดๆก็ตามที่
บ้านคำไฮ
ไหนครับ
มวลชนเยอะมวลชนมาก
บ้านคำไฮ
คำไฮอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ก็ขอให้เว้นระยะห่างแบบนี้นะครับ
ครับผม คำไฮมาจากไหนครับผม
เข้าแถวยืนห่างสักนิด
มาจากบ้านตุ้งสะแบงค่ะ
ตุง
นึง
มะเกลือใหม่
สะแบง
มะเกลือใหม่ค่ะ
ในทุกๆงานในทุกๆหน่วยงานทุกองค์กรก็จะเห็นนะครับว่า
มาเกลือใหม่นะครับ เยอะเลยนะครับวันนี้ชาวสูงเนินนะครับมาจากไหนครับผม
มะเกลือใหม่
เราได้
มาเกลือใหม่บ้านอะไรเอ่ย
มีมาตรการ
สะแบง
ครับผมก็มีการจัดเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อ
การป้องกันโควิดสิบเก้า อย่างถูกต้อง
ป้องกันโรคโควิด สิบเก้านะครับวันนี้ชาวสูงเนินนะครับ
นะครับ ส่วนวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ร่วมใจบริจาคโลหิตนะครับ
ทางอำเภอของเราก็ได้จัด
เยอะเลยนะครับ
มาตรการ อย่างถูกต้องเพื่อ นะครับแต่ถ้าช่วย
บรรยากาศที่บริเวณ หน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินนะครับวันนี้บริจาคโลหิตนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ
วันนี้
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงตรงนะครับ ที่หอประชุมอำเภอสูงเนินนะครับ
จำนวนที่จะบริจาคโลหิตเพื่อชีวิตเพื่อมนุษย์นะครับหลายๆท่านคงจะได้มาบริจาค
คิวเยอะเลยวันนี้พี่น้องนะครับก็จัดมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับก็ ต่อแถวนะครับ
แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์
ห่างกันประมาณนะครับก่อนเข้ามาก็มีการคัดกรองนะครับจาก
ท่านก็ยังมาร่วมนะครับ
สถานีอนามัยนะครับเจ้าหน้าที่
ที่จะมาเยี่ยม
สาธารณสุขนะครับ มะเกลือใหม่นะครับ
เพื่อ ช่วยชีวิตเพื่อมนุษย์นะครับหลายๆท่านคงจะบริจาคมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
แล้วก็มีการลงทะเบียนนะครับก็มี
ท่านที่อยู่ข้างนอกก็นั่งรอก่อนนะครับข้างในนี้ก็ยังมีหลายๆท่านรอคิวอยู่นะครับเพื่อที่จะทำการ
ฉากกั้นนะครับในการลงทะเบียนนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ เชิญชวนนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่
วัดความดันนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมของร่างกาย
สามโมงเช้าถึงเที่ยงตรงนะครับบริเวณหน้าที่ว่าการ
นะครับเจาะเลือดนะครับหาเกล็ดเลือดของท่านว่าพร้อมไหมนะครับพร้อมไหมที่จะบริจาคในวันนี้
อำเภอสูงเนินนะครับก็มี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับของอำเภอสูงเนินนะครับ มาแจกข้าวกล่องด้วยนะครับ
เมื่อพร้อมแล้วก็จะนะครับให้คุณหมอลงประวัติ วันนี้หน่วยงานจากสภาชาติ
ครับวันนี้ที่หอประชุมอำเภอสูงเนินนะครับการบริจาคโลหิตนะครับ
นครราชสีมาก็มา เตรียมสถานที่พร้อมแล้ว
พี่น้องชาวสูงเนินให้การตอบรับเยอะเลยนะครับวันนี้หน่วยกาชาดนะครับกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะครับนำโดย
เดี๋ยวสักครู่ ก็คงจะได้บริจาคโลหิตนะครับ
รองกิ่งกาชาดนะครับคุณประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์นะครับวันนี้ก็
ตอนนี้อยู่ที่การทดความพร้อมตรวจ
อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับ
ร่างกายในทุกๆด้าน
ซึ่งรอการ
ตรวจปริมาณคุณหมอจะทำการเลือดจากรพสตทุกแห่งนะครับ
จัดระเบียบการคัดกรองอย่างดีนะครับด้านนอกเสร็จก็มาลงทะเบียนครับก็มาเช็คตรวจกรุ๊ปเลือดนะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อดูว่าจะบริจาคได้หรือไม่นะครับส่วนมากก็เป็น หลายท่านที่มาบริจาคเป็นประจำนะครับก็คงจะ
ข้างในนี้เราต้องจำกัดพื้นที่นิดนึงนะครับ
เตรียมการบริจาคนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับตั้งแต่สามโมงเช้านะครับ
วันนี้อาจจะ
ถึงเที่ยงตรงนะครับเชิญได้นะครับที่ว่า
ไม่เหมือนทุกครั้งนะครับ
หอประชุมนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ถึงแม้ว่าหอประชุมเราจะ ค่อนข้างกว้างแต่เราด้วยจำนวนคนแล้วเราต้องนะครับมีมาตรการ
วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ จาก
จำกัดจำนวนคนเข้าหอประชุมด้วย
สภากาชาดนะครับ มาให้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนชาวสูงเนินนะครับ
เราก็จะได้มีมาตรการป้องกันกันอย่างถูกต้องเคร่งครัดนะครับ
วันนี้วันพระนะครับบุญใหญ่นะครับเราทำบุญด้วยการบริจาคเลือดนะครับถือว่า
สิ่งสำคัญยิ่งนะครับการรวมมวลชนการจัดกิจกรรมใดๆต่างๆเมื่อท่านมีการจัดกิจกรรมท่านต้องแจ้งทางอำเภอ
บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่นะครับการบริจาค เลือดเป็นของ ที่มี ประโยชน์ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับก็เหมือนการให้ชีวิตนั่นเองนะครับ
แจ้งทางเทศบาลหรือ อบต เพื่อที่จะรายงานทางสาธารณสุข
บุญใหญ่บุญ วันพระวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยกัน
ให้กับเจ้าหน้าที่มา ทำการคัดกรอง